สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับ pattern ของโทชิโร่นะ ผมไม่รู้ว่าผมทำช้าไปไหม ถ้าคนอื่นเขาจะอ่าน pattern กันออกหมดแล้ว ก็ผมขอโทษด้วย ถ้าทำช้าไปนะ พอดี analysis แรกๆผมกำลังคิดอยู่ว่าเหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงให้คนเข้าใจอ่ะ เพราะว่าที่โทชิโร่อ่ะมันค่อนข้างไวจนพูดไม่ทันอ่ะ แบบพูดไปหลบไปเงี้ยอาจจะมองไม่เห็นภาพ ผมเลยต้องใช้เวลาทำภาพทำอะไรอธิบายด้วย ก็จะมีเป็นคลิปโซโล่แล้วก็อธิบายเรื่อง anti-phase ที่ผมว่าสำคัญที่สุดก็พอ เพราะอันไหนที่ไม่ต้องใช้ปฏิกิริยามากก็ข้ามข้ามไป ดูเอาเป็นโซโล่ก็ทำตามได้แหละ โอเค ก็ไปชมกันได้เลยนะ อ่าโอเค มาเริ่มกันที่ phase แรกนะครับ phase แรกก็โทชิโร่โจมตีเป็นเส้นตรง แค่นี้แหละ แล้วก็หลบไป อันนี้ยังไม่มีอะไรมาก พอทำ damage ไป เสร็จแล้วก็ไปอยู่มุมห้อง เพื่อเดี๋ยวจะมีท่าโจมตีพวกระยะประชิดตัวเยอะ เราก็หลบ คอยหลบดีๆ พอระเบิดรอบตัวเสร็จก็เข้าไปทำ damage อีกสักหน่อย แล้วก็ไปอยู่มุมห้องเหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือปลอดภัยแล้ว อาจจะมีดูดมาบ้าง ถ้าดูดมาเราก็แค่แดดออก อย่างนี้ ระวังระเบิดรอบตัวแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็จะยิงเหมือนเดิม pattern วนแล้ว วนทำ damage ไป เสร็จปุ๊บ กลับไปอยู่มุมห้อง กลับไปโจมตีนิดหน่อย แล้วกลับไปอยู่มุมห้อง ระวังดูดรอบตัว อ่า แดดออกแค่นี้แหละ phase สอง เริ่มต้นก็มีแค่วงจำกัดนะ เสร็จแล้วก็จะยิงเป็นรอบตัว ส่วนตรงนี้เรา เราเดินเอาก็ได้ จะเดินหรือแดดเอาก็ได้ แต่ถ้าเดินแนะนำเดิน เพราะมันเดินมันทัน แล้วก็ไปหยุดที่ชิโทชิโร่ แล้วก็มาหลบออก อย่างนี้ เดี๋ยว phase สองตรงเนี้ยจะมีอธิบายแยกอีกนิดหน่อย เพราะว่ามันดูได้หลายแบบ อ่ามาตรงนี้ก่อน พยายามอยู่ชิโทชิโร่ แล้วก็ปล่อยให้มันผลักไว้ อ่าเล็งขอบดีๆ อยู่ใกล้มัน อ่าผลักอย่าให้มันผลักเข้า vortex นะ แค่นี้แหละ ก็จะวนแล้ว เอาใหม่เนี่ย เดินได้ ถ้าคุณกลัวแบบแดดพลาดก็เดินเอา อ่า ตรงนี้ให้อยู่ใกล้โทชิโร่ไว้ แล้วดูการโจมตีมัน แล้วก็หลบ อ่านชื่อตรงได้ อ่านชื่อก็ได้นะ มันจะมี back มี left side มี right side แล้วก็มี front front หรือ forward นี่แหละ ลืมแล้ว นี่ก็รอผลักดีๆ อยู่ตำแหน่งดีๆหน่อย ให้มันผลักไป แล้วก็อย่าเข้าใกล้มัน แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะมีอธิบายทั้งสองแบบเลยว่าทั้งใช้ความจำเอาหรือว่าจะใช้การอ่านเอา อ่านเอาอาจจะ ก็ได้อันนี้แล้วแต่คน อ่ะปึ๊บอ่านดูเห็นแล้ว right side right side ก็คือทางขวาของโทชิโร่นะไม่ใช่ขวาเรานะขวาโทชิโร่ left right back front ก็ดูโทชิโร่เป็นหลักเลย อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ให้มันผลักไป แต่นี่ผมมีปุจิธรรมะผลักกันผลักด้วยก็เลย ไม่ไกลมาก อ่าเสร็จก็อยู่แนะนำอยู่ใกล้โทชิโร่ไว้และดู pattern อ่า อ่าดูใช่ไหม left side แต่หรือจะดูเป็น pattern ได้มันสามารถดูเป็น pattern ได้เหมือนกัน นี่ก็เดินดีๆนะเวลาเดินน้ำแข็งก็ระวังลื่นไป ไม่งั้นโดนผลักชนกำแพงด้วย ส่วนนี้ก็หลบหาที่หลบดีๆอย่าไปอยู่ตรง vortex มันจะมีวงๆอ่ะอ่าแค่นี้ อันนี้ผมทำ damage นิดหน่อยนะ อ่ามันจะเป็นตารางเหมือนตารางหมากรุก เราแค่อยู่ตำแหน่งให้ ให้มุมห้องอ่ะแนะนำว่าเฟสสามอ่ะอยู่ปลอดภัยก็คือมุมห้องอย่างนี้แหละ แบบนี้เลย เพราะมันระเบิดรอบตัวค่อนข้างบ่อย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือมันจะเบิดรอบตัวแล้วก็ผลักออกแล้วก็แค่รอจังหวะแค่นี้แล้วกลับไปทำ damage ใหม่แค่นี้แหละ นะดู vortex ให้ดี ออกห่างจากตำแหน่งอย่าเข้าใกล้มากทำ damage ปั๊บ เสร็จแล้วก็ออกไปอยู่มุมห้องหามุมห้องที่ มันจะไม่เป็นมุมห้องที่ไม่ไม่เป็นน้ำแข็งอ่ะดีสุดแล้ว ก็รอไปไม่ต้องรีบร้อนเรื่องทำ damage ถ้าคุณปั้นมา เอช พี สิบ ลิงก์สิบห้า คุณก็ทำ damage ไหวแล้ว อืมดูไว้ อ่าแค่นี้ก็รอไปไม่ต้องรีบร้อน คือนี่มันเป็นโซโล่ใช่ไหม damage คุณอาจจะเห็นเฮ้ยจบเหลือนิดเดียวแต่ ความเป็นจริงคุณเล่นกันหกคนอ่ะคุณก็ช่วยทำ damage แป๊บเดียวไม่ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ผมเคยจบได้เวลาดีกว่านี้อยู่นะ ก็จำได้ว่าประมาณสี่สิบสองวิแหละ ประมาณนี้แหละแต่ถ้าคุณเน้นยื้อหน่อยก็เนี่ยประมาณนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เน้นไปที่เฟสสองแล้วกันเพราะเฟสสามอย่างที่บอกว่าคุณอยู่มุมห้องคุณก็สบายแล้วทำ damage อยู่มุมห้องรอจังหวะเข้าไปทำ damage ใหม่แค่นั้นแหละ โอเค มาอธิบายเฟสสองกันหน่อยดีกว่า อย่างที่บอกไปในเรื่องเอ่อตอนโชว์โซโล่เมื่อกี้ ผมก็จะอธิบายเฟสสองอีกนิดหน่อยเพราะว่า เอ่อฮิซึกิยะเนี่ยมัน action ของเฟสสองค่อนข้างไว หลบไปพูดไปอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัด อันนี้คือเฟส อ่า อ่าเขาเรียกว่านะ เฟสหนึ่งเอ้ยเฟสสองกระบวนท่าแรกใช่ไหม pattern แรกเออ pattern แรกของเฟสสองก็คือ เนี่ยอันนี้คือขอบโทชิโร่อยู่ตรงกลางเป็นบอสเนาะ ขอบวงนอกวงนอกจะโดนเป็นแช่แข็งทำให้เล่นไม่ได้ก็จะเหลือแค่วงในเสร็จแล้วมันก็จะต้อนเราด้วยลำแสง ไล่ไปอย่างเงี้ย อ่ะพอจบลำแสงเนี่ย มันก็จะเข้า pattern นี้ ให้ดูภาพซ้ายต่อของแต่ละอันก่อน ก็คืออย่างอ่ะจุดเนี้ย ไปแล้วดูการโจมตี จะเห็นว่ามันยิงลำแสงไล่เราใช่ปะ พอมันจบลำแสงปั๊บ มันก็จะ แบ่งโซน แบ่งโซนออกอ่ะเห็นไหมอันนี้แบ่งโซนซ้ายใช่ไหมอันแรก ก็พอมาดูรูป รูปนี้ ก็คือแบ่งโซนซ้ายแรกก็คือขวาล่างรูปขวาล่างเห็นปะผมเขียนกำกับเลขหนึ่งไว้ เลขหนึ่งก็คือมาก่อนเลขสองคือมาที่หลัง วงตรงกลางก็คือจังหวะพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอ่ะเลขซ้ายหนึ่งสองตรงกลางมีปั๊บ แล้วมันจะมีสีม่วงอีกอันหนึ่งก็คืออันถัดไปที่เป็นลูกศรเนี่ยตามนี้เลย ที่จะให้ดูก็คือพอมันจบตรงนี้แล้วมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมี pattern สี่รูปแบบของการแบ่งโซน ก็คือแบ่งโซนบน รูปซ้ายบนแบ่งโซนขวารูปขวาบน แบ่งโซนล่างรูปซ้ายล่าง แบ่งโซนซ้ายรูปขวาล่าง ถ้าถ้าคุณจะเห็นสังเกตเห็นพอดีว่า แต่ละอันทำไมมันไม่เหมือนกัน เนี่ยอย่างรูปถ้าแบ่งโซนบนอ่ะอันนี้ง่ายเพราะว่า คุณมีแค่อันเดียวเลยคุณไม่มีหนึ่งสองแบบอันอื่นเลย ก็มีแค่ตรงกลางระเบิดตรงกลางกับข้างบนแค่นั้นเลย ถ้าเป็นอื่นเห็นปะมันจะมีระเบิดขวาก่อนไประเบิดซ้ายระเบิดล่างก่อนไประเบิดบนระเบิดซ้ายก่อนไประเบิดขวา แต่ที่ผิดแปลกก็จะมีอันที่สี่เหมือนกัน อันที่ระเบิดซ้ายก่อนแล้วไปขวาเนี่ย วงตรงกลางดันไม่ใช่วงสีม่วง ไม่รู้ว่ามันแสดงผลผิดหรืออะไรนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มาดูอย่างนี้ มันจะมีการ rotation ของ อันเนี้ย ระเบิดบนอ่ะระเบิดบนปุ๊บระเบิดตรงกลางด้วย เสร็จแล้วก็จะวน rotation ระเบิดอันม่วงอ่าอย่างเงี้ย ก็คือตามนี้เลย ถ้ามันระเบิดข้างบน rotation มันจะหมุนไปจากเดิมอ่ะ ไปอันถัดไปก็คือทางขวาก็คือบนเก้าสิบองศาก็ไปทางขวาอย่างนี้ ถ้าอันแรกเป็นทางขวาอันสีม่วงก็จะไปลงไปข้างล่าง ถ้าสีแดงไปข้างล่างอันสีม่วงก็จะไปทางซ้ายอย่างนี้เลย ถ้าสีแดงไปทางซ้ายอันสีม่วงก็จะไปข้างบน เก้าสิบองศาของตำแหน่งเดิม ส่วนจุดที่ปลอดภัยแนะนำให้หลบก็คือ วงกลมสีเขียว จะเห็นเทียบว่าระหว่าง จุดเก่ากับรูปขวารูปซ้ายรูปขวาเห็นปะ มันจะมีจุดที่ ปลอดภัยก็คือจุดเขียวนี่แหละถ้าเราเทียบอย่างแรกเราเห็นว่าเอ้ยมันก็มี มันก็ปลอดภัยทั้งข้างบนและข้างล่างนี่ใช่ไหมใช่สำหรับรูปแรกรูปเดียว แต่ถ้ารูปสองอะ คุณจะเห็นว่ามันระเบิดซ้ายเอ้ยระเบิดหนึ่งทางขวาก่อนแล้วระเบิดทางซ้ายเนี่ย ถ้าคุณมาหลบทางเนี้ยคุณก็จะโดน damage อยู่ดี เพราะฉะนั้น ผมเลยตีเป็นความเดียวกันหมดเลยให้ทุกรูปว่า มันจะมีจุดปลอดภัยหนึ่งจุด ถ้าคุณมองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยอันเนี้ยมองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีจุดปลอดภัยคือทางซ้ายของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม เหมือนกัน ถ้าคุณเห็นเนี่ยมันระเบิดทางขวาถ้าคุณลองหมุนรูปภาพตามผม ให้มองว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเห็นไหมคุณก็จะเห็นว่า เอ่อจุดปลอดภัยก็คือทางซ้ายเหมือนกันนะเห็นปะ อย่างนี้เลย อืมคือวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีจำ pattern คุณก็แค่ดูว่าครั้งแรกอ่ะมันแบ่งโซนสีแดงทางไหนแค่นั้นเอง และจุดปลอดภัยก็คือจุดที่หมุน สีเขียวเนี่ยแหละ ก็คือจุด จุดที่มันเหลื่อมกันอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม ซ้ายบนว่างถ้าหมุนแบบถ้าผมถ้าดูแบบที่ผมหมุนเมื่อกี้ก็คือซ้ายบนจุดปลอดภัยนี่ก็เหมือนกันถ้าหมุนมาเป็นรูปเนี้ยหมุนเป็นรูปซ้ายรูปซ้ายบนเนี่ยจากรูปขวาไอ้ซ้ายล่างเนี่ยก็จะเหมือนกันจุดซ้ายบนคือจุดปลอดภัย ก็ให้มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกัน ส่วนวิธีวิธีหลบอ่ะอันแรกอ่ะอันแรกง่ายก็คือคุณหลบตรงไหนก็ได้ใช่ปะ ซ้ายบนก็ได้ซ้ายขวาซ้ายล่างก็ได้เพราะมันถ้ามาจากข้างบนเพราะมีอันเดียวแต่ถ้าเป็นแบบรูปรูปสามรูปที่เหลือ ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ย เอ่อ โค้งเอา ก็คือเหมือน อ่ารูปนี้จุดปลอดภัยคืออยู่ทางขวานี้ใช่ปะคุณก็แค่ออกไปทางนี้ก่อน แป๊บนึงนะ ออกไปทางนี้ก่อน นิดหน่อยเนี่ยเฉียงแค่นี้นึง แล้วคุณก็เพิ่มเข้าไป อ่าแค่เนี้ย ผมก็แนะนำอย่างนี้นะถ้าถ้ามันกินทางขวาก่อนคุณก็แค่หลบเฉียงขึ้นซ้ายหน่อยแล้วก็ควงไปทางขวาเพื่อเข้าจุดปลอดภัยแค่นี้ ที่เหลือก็เหมือนกัน อ่าอย่างถ้ามันกินพื้นที่ทางทางข้างล่างก่อน คุณก็แค่ หลบไป ทางนี้ พอมันระเบิดเสร็จปุ๊บคุณก็แค่ค่อยดอทไอ้แดดแดดลงมาข้างล่างจุดปลอดภัย จากเดิมแค่นี้แหละ นี่เหมือนกันอ่ะทางซ้ายก่อนเลขหนึ่งแล้วก็ ไปอยู่โซนทางขวาก่อนโซนที่มันระเบิดระเบิดที่หลัง แล้วค่อยแดดเข้าไป คือไอ้อันเนี้ยผมว่าอธิบายยากอธิบายค่อนข้างยากเพราะว่ามันเกิดขึ้นค่อนข้างไว ก็ให้คุณจำเป็น pattern เอาถ้าคุณจะจะใช้วิธีการจำ pattern คุณก็ต้องจำแบบนี้ ก็คือดูอันแรกดูระเบิดครึ่งซีกอันแรก แล้วก็เลือกเอาอย่างนี้ ก็จำไว้ว่าระเบิดครึ่งซีกแล้วก็จะหมุนไปเก้าสิบองศาของจากเดิมอะประมาณนั้นแหละ จุดปลอดภัยก็คือจุดเหลื่อมตรงนี้จำไว้นะ อ่ะแต่ถ้าคุณ ประเภทอ่าน คุณจะเห็นว่า มันจะมีคำเตือนหยอกอยู่อ่านี่ระเบิดซีกบนปุ๊บลงไปข้างล่างมันบอกเนี่ย left ice blade ก็คือทางซ้ายมือของโทชิโร่จะเป็นสีม่วง อ่าเห็นปะทางซ้ายมือ ก็คือโทชิโร่อ่ะอิงตามอิงตามโทชิโร่ที่มองลงมาข้างล่างนะ อย่าไปอิงตามโทชิโร่ปัจจุบันให้ดู มองงี้เลย เดี๋ยวผิดผิดผิดนี่ก็คือโทชิโร่มองข้างล่างตลอดเวลาอะไรเงี้ย ถ้ายกตัวอย่างอื่นนะ นี่ เนี่ยให้ดูแค่ว่า บนล่างซ้ายขวาก็ดูอย่างนี้อย่าไปตามก็คือเน้นทางโทชิโร่ อ่ะระเบิดข้างล่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ ไปทางขวาเหลี่ยมขึ้นมาลงมาจุดปลอดภัยอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีบอกเห็นไหม right ice blade อ่ะก็คือมือขวาของโทชิโร่ จะเป็นจุด จุดอันตรายก็แค่หลีกเลี่ยงจุดนั้นไว้ อ่านได้ถ้าคุณอ่านทันอย่างอันนี้ก็ back ice back ก็คือฝั่งข้างบน จำว่า back คือข้างบน แล้วก็ผมจำไม่ได้มันใช้คำว่า forward ปะ forward หรือ front วะ ผมลืมเหมือนกัน เอาเป็นว่าประมาณนี้นะสำหรับเฟสสองเฟสสามก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกก็แค่หลบมุม ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างกับ pattern โทชิโร่พอเข้าใจกันบ้างไหมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะผมก็ พยายามเต็มที่เหมือนกันที่จะพูดได้รู้เรื่องอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันอธิบายมองเห็นภาพค่อนข้างยากหน่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีให้ทุกคนเข้าใจได้ก็ หวังว่าภาพที่ทำไปก็จะดีสุดแล้วนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กด subscribe กดไลค์ก็ ขอบคุณมากนะครับก็คอมเมนต์บอกได้ว่าอยากให้ดูอะไรบ้างก็พูดได้นะเดี๋ยวคิดดูว่าจะทำให้ไหมนะ โอเค ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ